คืออะไรเนี่ย
เออ นั่นแหละอันนั้นคืออะไรนะ
นี่เป็นห้องอะไรอย่างคะบ้าบ้าก็ถามน้องเขาแล้วเนาะเอาลูกสะบ้า
เหรอ
เอาไว้อย่างเจ้า
เอาไว้โชว์
อ๋ออ๋ออ๋อโชว์เจ้า
สแกน
ลูกสะบ้า
เออเกลือหวานใช่ไหมคะ
หวานจริงเกลือหวานหวาน
ค่ะหวาน เกลือหวาน
เกลือที่นี่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เกลือที่นี่หวานหวานหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
อืม ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เรากินขนมรอ เพราะว่า รอคิวร้านอาหาร
คนนี้ผมสั้นผม
เต็มมากดูบ่อเกลือ
แล้วนอกนั้นก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้จัดการผู้ช่วย
รู้ นี่ตอนนี้เราทุกคนดีนะว่ามามีครัวซองเหลืออยู่สามชิ้น
คนละชิ้น
คนละชิ้น งั้นก็แย่เลยคนเยอะมาก ร้าน อยู่ที่
เที่ยงกินกันหกคน
อยู่อยู่ที่สปันก็รถติด มาบ่อเกลือก็รอคิวกินข้าวค่ะ โหวันหยุดนี้
โอ้ยก็ทำ
มารวมกันอยู่ที่ที่น่านหมด
ทำลง
อ๋อ แต่แต่เขายังไม่ได้ไปสบัน
อืม เขาขึ้นทางหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าไง เขาจะต้องถึงนี่ก่อน
ถึงนี่ก่อนแล้วก็เลยเขาไปสปัน
แล้วก็ไป ค่ะ แต่เราอ่ะ มาทาง
มาจากทางโน้น
ทุ่งช้างห้วยโกน อากาศดีค่ะ
เราข้ามชายแดนมาก่อนนะ
อ่า เราเราไปไปที่ไหนมาก่อนนะ เราไปหลวงพระบางมาก่อนใช่ไหม
ไปหลวงพ่อบางมาก่อนนี่อินเตอร์มาจากเวียดนามเลยนะเนี่ย อะไรนะ
อันนี้อันนี้แม่น้ำอะไรนะลุงสุกเนี่ยแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำมาง เมื่อกี้ก็แม่น้ำมาง เมื่อกี้แม่น้ำมางกับแม่น้ำอะไรนะวะ เออสองสายที่มันจบกันนั่นน่ะกินจังเลยอันนี้คือ
หิว ยังไงนะทิพย์เถิบมา
ไข่เจียวนี่ฟักทองอบ
มาติดถัง แค่นั้นแหละ
อะไรนะ
เนย
อ่ะนี่
ยำผักกูดค่ะ
ฝากไปตรงนู้นได้ไหม
ซีของเรามาจากกำแพง
มานี่เลยค่ะ
ขยับมานั่งใกล้ๆกันหน่อย
เอาวิชัยเถิบมาอ่ะ
เอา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 ดูแลตัวเองไปแล้วก็ส่งจานส่งกลับเออจาน
เออแล้วก็ส่งนะเออ
เอาเลยค่ะเอาเลย
ส่งกลับไปกลับมา
เอาเลย กินเลย กินเลย
ดิฉันขออนุญาตนะคะ
อืม
ชอบไข่เจียว
อ๋อ
ขาดไม่ได้ใช่ไหม
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ค่ะ
อาเจ๊ขยับหน่อย
ให้ลุงก่อน
ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวนะ
พอแล้วพอแล้วน้ำน้ำสองคนแก้วพอ
นี่ค่ะ
อืมเขาไปหาเขา
สองคนแก้ว
สองคนแก้ว
ไม่ไม่ก็ให้ลุงกินแค่ปริมาณที่ลุงกินได้ไง
อ่าแล้ว
เอาคุณนาย
จะไม่แกะ
อืม
สี่ทิพย์เท่าแก่เนี้ยพอ
ไข่เจียวนี่ก็น่ากินนะเนี่ย
เออไข่เจียว
กินเลยค่ะอ้าวอันนี้คือไก่มะแขวน
พี่จิตรให้มะแขวนไปพี่เอาไปทำ
อ้าวเหรออร่อยไหมคะ
อืม
ใช่ก็ใส่ได้
ไก่ทอดมะแขวน
อืม
เอาข้าวทิพย์
มีแกงแกงส้ม
แกงส้มเหลือแต่ถ้วยแล้ว
อร่อยอยู่
อร่อย
แกงส้ม
เอาไป
คือไก่ ไก่ทอดมะแขวน
รสชาติเป็นไงติ๊บ
อร่อยค่ะ บอ
ขาหมูบ่อเกลือ
เออข้าวหมูบอ
ขาหมูบ่อ
ข้าวหมูบ่อเกลืออ้าวอันนี้ก็ข้าวบ่อเกลือกินได้เลยค่ะ
กินได้เลย
อร่อยทุกอย่าง
เอาขาหมู
อืม
ลุงกินได้ไหมขาหมู ได้ ได้ใช่ไหม
หลังจากเข้าคิวกินข้าวแล้วก็มาเที่ยวในชุมชนบ่อเกลือค่ะ โอ้นี่สร้างอย่างนี้คิดว่ามันมันเจริญไปอย่างเนาะ
นี่น่าจะเป็นเซเว่นก็
มันจะสร้างไม้หูเสเว่นไม่หู
เนาะอันนี้มันน้อยไป
เดี๋ยวมันน่าจะหาทองหันมีต่อน้ำ
หมายถึงว่าน่ะ มาบ่อเกลือจะให้กินข้าวเซเว่นก็กระไรอยู่นี่นะ
ไม่ใช่นะ
เออใช่ ต้องไปกินไข่ต้มเกลือก่อน
ทีนี้ก็
นั่นไข่ต้มเกลือ
ต้องซื้อไปกินตอนเย็น
เออ
เออ
ซื้อไข่ต้มมาไว้กินตอนเย็น
กินตอนตอนนี้นะ ไม่ไหวแล้วจริง
ใช่ นี่ไง
ตอนนี้สู่สภาวะปกติแล้ว
อืม พี่ด้วงกินกาแฟหรือยัง
ไม่ว้าวุ่นแล้ว
ๆว้าวุ่นแล้วตอนนี้
เต่า
อะไรรถรถ
เดี๋ยวไปกินน้ำดอนท่าทัวก็ได้เนาะ
จอดที่ได้ จริงๆจอดที่จอดที่ติ้มนะ
อ่าไปปุ่นก็ได้ลูก
เดี๋ยวคนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะย้ายไปทางหน้าคน
อ่า
เราลงตรงนี้เลยเนาะ
เกลือไฟ
มาค่ะ มาบ่อเกลือ บ่อเกลือ บ่อเกลือ
บอกเกลือมาทีไรก็ไม่เบื่อเออสบู่เหลวดอกเกลือ
เนี่ยมะแขวน
สบู่เกลือ
สบู่บ่อเกลือ
อืม
สบู่เกลือ
ลูกละยี่สิบบาท
นี่ไงคะหม้อแขวนหม้อแขวน
เดี๋ยวมะแขวน
แต่นี่เป็นหม้อแขวนดิบอีกอะ
จะมะแขวนดิบจ้ะ
อ่า
อ๋อ
เพิ่งเก็บมาวันวาจ้ะ
พวงพวงละยี่สิบบาทอ่ะ
อืมกับยำนอเนาะเจ้า มันก็
แกงผักกาด
อันนี้
เออ
เนาะ
เอาแกงผักกาดอันนี้หน้านี่เปิดยังยังบ่ต้ม
เกลือแช่เท้า
เปิ่นบ่ได้ต้มแต่
เกลือ
เดี๋ยวค่อยซื้อค่อย
เจ้า
ต้องต้มช่วงไหนเจ้า
มาซื้อตอนเย็น
พูนเปิ่นจะต้มช่วงปลายเดือนพฤศจิกาจ้ะ
ไปเดือนพฤศจิกาเนาะแต่แต่ว่าแอลได้เนาะเจ้า
จ้ะ แอวได้จ้ะ
จะโคนมาผิว
อ๋อค่ะ
จะโคน
ขอบคุณเจ้า
เปิดดมได้นะคะ
กระปุกเท่าไหร่ลูก อันนี้กระปุกละหกสิบสองกระปุกร้อยค่ะ ถ้าอันนี้กระปุกละสองสิบห้าสามกระปุกร้อยกระปุกน้อยก็สี่กระปุกร้อย อันนี้ขมิ้นเนาะ ขมิ้นก็ต้องกิน
ผลิตภัณฑ์จากเกลือ
สามสิบห้า ถ้าเป็นเกลือแช่เท้าสามแพ็คร้อย
ไปถ่ายคุณยายดีกว่า ยายเดินไปโน่นแล้ว
อืมใช่สี่ห่อสี่ห่อห้าสิบบาท
อันนี้สามห่อสามสิบห้าสามแพ็คร้อย
สามห่อสามสิบห้าสามแพ็คร้อย
จ้า
ก็มีค่าเท่ากันเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าเอาเยอะมันลดได้ยังไง
ถ้าเอาเยอะ
อืม
เอาเท่าไหร่คะเอาเยอะค่ะ เอากี่แพ็คเอากี่ชุด
หนึ่งสอง
เจ๊เราเอาอะไรบ้างคะ
อันนี้ร้อยแปดสิบอันนี้ไปหกแพ็ค
เอาอะไรนะ อันนี้
เอาสปาแช่เท้า
อันนี้ไปแช่เท้า
อันนี้เอาแช่เท้า ถ้าจะให้หอมนะคะ เอาใส่น้ำอุ่น อันนี้ใส่ใส่ลงไปนิดนึงถ้าสมมติว่าตรงนี้เราก็ใส่ไปหนึ่งส่วนสี่
อืม อืม
แล้วก็บีบมะกรูด มะกรูดบ้านเราอะใส่สักสองลูก
อ๋อ
ถ้าลูกเล็กก็สามสี่ลูก
อืม
แล้วก็ลูกใหญ่ก็สักสองลูก
อืม อืม
แล้วเท้าจะหอมจะเป็น
อ้าวเหรอ
มันจะกลิ่นระเหยออกมาเนี่ยหอมเป็นสมุนไพรแบบชั้นเยี่ยมเลย
อ๋อ
นะคะ อันเนี้ย
เอาเหรอ
อันอันนี้มีมีคนเขาแนะนำให้ให้ทำก็เลยลองทำดู ตอนแรกอะเราใส่แต่เกลือ
อืม อืม
เฉยๆ
อืม
มันจะไม่หอมเลย มันก็แช่เท้าแล้วเท้าก็ไม่แตกนะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำทุกวันทุกวันในเมื่อก่อนนี่จะเคยสั่งไปทีละหกทีละครึ่งโล
อื ม
ทีละโหล สั่งมาจากนี่แหละแต่จำชื่อไม่ได้
หอม เหรอ
<laughs> แต่ทีนี้ก็เลย แนะนำถ้าใครมีเวลาเช้า เวลาเราจะต้มน้ำดื่มกาแฟ แล้วก็เอาน้ำตรงนี้ใส่ด้วย แล้วก็แช่เท้าลงไปให้มันมันจะสดชื่นมากเลย
อืม
อันนี้นะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้ครึ่งนึงแล้วก็ อันอันนี้อันนี้
อันนี้คือ
อันนี้เป็นสปาขัดผิวใช่ไหม
ค่ะ เป็นสครับผิวดอก
จ้ะ เป็นสครับผิว
เป็นสครับ
เกลือ
ดอกเกลืออันนี้จะเป็นดอกเกลือแต่ราคา
ผิวดอกเกลือ อันนี้กระปุกเท่าไหร่
น้อยกว่าปุ๊กเลย
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ จะเป็นดอกเกลือ
เอ๊ะตอนนั้นที่เคยซื้อเท่าไหร่นะมัน
มันมีขวดใหญ่ขวดเล็กนะคะ
มันมีขวดมันมีขวด
มันมีหลายสูตรหลายอันเลยค่ะ
มีหลายสูตรนะ มันมีสองร้อยก็มีเคยมีไหมลูก
สองร้อยก็มีค่ะ
สองร้อยจะเป็นตัวนี้
ไอ้ที่อยู่ตรงนู้น
อืมนี่ผลิตภัณฑ์จากเกลือ
ที่อยู่ไอ้ อันนี้ผสมมะขามเหรอ
อันนี้จะเป็นมะขามจะผสมดอกเกลือ
อันนี้เรา
ผสมดอก
เพราะว่า
ทำ
เกลือ
ต้นทุนมันแพงแบบว่าดอกเกลือ
บ้านเรานี่เลยใช่ไหมผลิตภัณฑ์
ทำบ้าน
มันจะแพง
เนี่ย
เรา
นะจ๊ะ
เออเนี่ย
ค่ะมันจะมีกลุ่มทำอยู่
แม่ถุงมือ
ผมทำอยู่
เออกลุ่มทำกลุ่มทำ
ใส่อะไร
ปลอดภัยจากสารปลอด
อืม
ใช่ค่ะ จะมีการสุ่มตรวจด้วย
อืม อ๋อ นี่ FC มาแอลบ่อเกลือ
อันนี้ไงดอกเกลือ ดอกเกลือนี่ถุงเท่าไหร่เนี่ย
แม่นั่นถุงตัวไหน
อาถุงหนึ่งร้อยบาท
อ่าถุงอันนี้ถุงหนึ่งร้อยบาทเนาะเดี๋ยวจะฝากไว้นี่ก่อนนะ
สีเหลืองนี่เราผสมอะไร
กระดุมหายไปไหนหมดยัง
อันนี้ผสมขมิ้นจ้ะ
คะแม่
เออ ต้องเตรียมกระดาษแล้วลูก
สีแดงล่ะคะ
อันนี้ อันนี้ลองไปทำดูนะคะจะ
หนู
อ่า
หือ
หนูบวกอันนี้กันกันนี่ทุกห่อนี่ห่อเอ่อสุดละเก้าสิบบาทหนูคิดเป็นผลผลิตร้อยลูก
ก็ถูกแล้วนี่
อันนี้ร้อยแปดสิบ
อ่าอันนี้ร้อยแปดสิบค่ะอันนี้หนึ่งร้อยบาท
อ่าอันนี้หนึ่งร้อย
เออ
เออรวมเลย
สบู่อันนั้นสามก้อนหนึ่งร้อยบาท
จ้ะอันนี้
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบบาท
อันห้าสิบบาท หกร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบ
อ๋อ สีแดงนี่เป็นฝาง
เป็นเท่าไหร่
สีดำนี่คือชาโคนะคะ ฝางนี่คืออะไรไม่รู้นะ
ยายใส่ถุง
เอามาอีกชุดนึง
นี่อันนี้
อืม
เป็นสาม
อืมเป็นเก้าสิบค่ะ
เอาไปซื้อที่ไหนก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นกาแฟ อันนี้ของฝากบ่อเกลือ ของฝากจากบ่อเกลือทั้งนั้นเลย
อีกสามห่อ อีกสามห่อบวกร้อยแปดสิบลูก
แม่เลี้ยงเรา
อืม
นานๆมาบ่อเกลือต้องเหมาเกลือ
นานๆมาบ่อเกลือ เนี่ยเนี่ยชอบคือ
ชอบนี้ใช่ไหม
ชอบเอาไปแช่เท้าหนึ่งส้นเท้าไม่แตกนะคะอันนี้แนะนำสองเป็นการ
ค่ะ อืม
เอ่อ อะไรนะเขาเรียกสปาตัวเอง สปาตัวเองโดยแช่เท้า แช่เท้าเนี่ยให้
อืม
ให้ลองลองไปดูนะ การแช่เท้าของเราในน้ำอุ่น
ถุงนี้ของสุกเหรอ
ค่ะ
มันก็ดีอยู่แล้ว
ยาสมี
ทีนี้พอเรา บางคนเขาจะเอาเกลือธรรมดาใส่แต่ทีนี้พอเรามีเกลือสปาตรงนี้
อืม อืม
มันก็ดีขึ้นไปอีก แล้วยิ่งถ้าเราไปใส่มะกรูดเข้าไปอีก
อืม ก็จะหอมเข้าไป
จะหอมสดชื่นมากเลยอันนี้เป็น
โอเคเท้า ริมน้ำสปา อ๋อ นี่แช่เท้าริมน้ำสปา โอ้ น้ำขุ่นเลย ต้องมาอีกทีหนึ่งช่วงไม่ใช่หน้าฝน ช่วงนี้เข้าภาษาเปิ้นจะบ่ต้มเกลือเตื้อ นี่ไง ขอดูหน่อยนะคะยาย อ๋อ ช่วงนี้เปิ้นยังบ่ต้มแต่เนอกเจ้า
ยังเจ้า
อ๋อ เดือนไหนคะเปิ้นจะเริ่มต้มนี่เจ้า
ออกพรรษาป่ะเจ้า
ออกพรรษาเนาะ
เอา
แต่เราก็ยังมีเกลือขายอยู่เนาะเจ้าหนูขอถ่ายหนูขอถ่ายบ่อนั้นหน่อยได้ไหมคะ
เหลือเขาต้มไว้ก่อนเข้าพรรษาเจ้า
โอ้โห นี่ไงเกลือเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอดูบ่อหน่อย โอ้ย นี่ไง นี่คือเกลือนะคะ
เป็นเป็นกระจุดด่างดำคุณคุณแม่มาลองมาเดี๋ยวนี้ลองให้ดู
เอา
อืม
ใช้แล้วผิวนุ่มผิวเนียนนะคะ
ไปดูดิ อ่ะทดลองทดลองอ่ะถ่ายทำก่อน
อา
อ่ะมาเดี๋ยว
พี่เขา
ถ่าย
พี่ลองให้
อยู่ไอ้นั่นนะ
ได้ค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวดูขอ
เออชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
อ่ะหลังมือมาได้
อ่ะอ่ะมา มาอ่ะ
น้ำเย็นหน่อยนะคะ
ลองทดลองทดลองอะ
จ้ะน้ำเย็นก่อนอ่ะทดลอง อันนี้สบู่
อ่า
สบู่เนี่ยค่ะจ้ะ
สบู่ นี่ค่ะ
สบู่เกลือมะขาม
นี่สบู่สบู่
สบู่เกลือมะขามใช่ไหมคะ
อ่ะดมได้ค่ะ
โอ้หอมนะ
อืมหอมเอ้ยหอมหอม
ไหนดมสิ
ใช่
หอมไหมหอม
จ้ะ
เออหอม
หอม
อันนี้เป็น body scrub นะคะอันนี้เป็น
หอมออก
เออ
เกลือขัดผิวของ
หอมหอมออก
อ๋อ
ที่
เปรี้ยวๆนิดนึง
ผสมกันเหรอลูก
ได้แต่ถ้าเราไม่ใช่เราใช้เฉพาะสบู่ก็ได้
จ้ะจ้ะ อืม
อืม
มันไม่มีสารเคมีนะพวกนี้มันจะเป็นเป็นสมุนไพรลูกค้านี่มาเป็นกระจุดด่างดำคือใช้กับหน้าได้สิวผิวอักเสบเด็กก็ใช้ได้จ้ะ
เออ อืม แล้วขัดหน้าได้ไหม อืม
พวกนี้เขาจะสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา
อืม อ่ะหันหน้ามอง นี่ เออ นี่
เดี๋ยวน้องขอถ่ายบ่อเกลือถ่ายเกลือนิดแป๊บนึงอันนี้
ได้
นี่ไง อันนี้บ่อเกลือ บ่อเกลือโบราณ ห้ามปีนนะคะ ห้ามปีน
เออเนาะ
อืม
น้ำเหมือนน้ำพุเกลือ
บ่อเกลือนะคะ นิดนึงค่ะ นี่บ่อเกลือโบราณค่ะ
ไหนไหนดู ดู
ค่ะ เจ๊ดู
ปากบ่อ
ค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ อัน อันนี้
บ่อเกลือโบราณ
บ่อเกลือโบราณ
อืม
บ่อเกลือโบราณนะคะ
ค่ะ
บ่อเกลือโบราณ
อ่า
โอ้บ่อเกลือโบราณ
เจ๊เราซื้ออีกละ เจ๊เอาอะไรจ๊ะ
อ๋อ
ไม่
ใจง่ายง่าย เรื่องความสวยความงามต้องบอกเจ๊ค่ะ
อ่าไม่พลาดนะคะไม่พลาด
อันนี้อันนี้เราสนับสนุน
เออ
สินค้าในบ้านเรา
อุ้ยนี่คืออะไรเนี่ย
เออ นั่นไหนอันนั้นคืออะไรนะ
นี่เป็นห้องอะไรอย่างคะบ้าบ้าก็ถามน้องเขาแล้วเนาะ
ลูกสะบ้าจ้ะ
เอาลูกสะบ้า
ใช่ค่ะ
เอาไว้อย่างเจ้า
เอาเอาไว้โชว์จ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโชว์เจ้า
จ้า
สแกน
ลูกสะบ้า
สแกนเลยลูกแม่ได้เลยจ้ะ
เอาไว้โชว์
อันนี้ของแม่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
จ้าใช่ค่ะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
นี่ไง เกลือ
ค่ะมัน
ชิมดูไหมว่าเกลือหวานหรือเปล่า
แป๊บเดียวหมดเลยพี่นิด เดี๋ยวคืนนี้พี่ก็มีคนทิ้งไว้ขายแป๊บเดียวหมดพี่นิดเหลือแค่นี้บางคนทำหมด
เกลือที่นี่หวานหวานนะเจ๊
ยิ่งแกลลอนน่ะพี่นิด
นะ
เกลือหวานใช่ไหม
คือ เหลืออยู่แกลลอนเดียว
เกลือหวานค่ะเกลือหวาน
เกลือหวานเกลือหวานนะคะ
ลูกค้ายกแกลลอนเลยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวผู้สูงวัยใส่แว่นตาก่อน
เดี๋ยวก็ทำส่งลูกค้าอีกหลายแกลลอน
เดี๋ยวโอนผิดนะคะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวโอนผิด
อันนี้ค่ะ
เพราะว่า
นี่ของเจ๊ใช่ไหมคะ
จ้าใช่ค่ะ
เรา
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อ เกลือนี่เค็มหรือหวาน
เรามาแล้วก็
หวานหวานค่ะ
หวาน หวานค่ะ
ชิมกับมะขามป้อมได้จ้า
เกลือหวานเกลือหวาน
ถามว่าเกลือนี่เค็มหรือหวาน
หนูรหัสร้านค้าลงด้วยหกแปดหนึ่งสามเจ็ดใช่ไหมลูก
จ้าเข้าแล้วค่ะหนึ่งร้อยจ้าใช่ค่ะนั่นจ้ะ
เออ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
โทรมาสั่งได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรมีไลน์ตรงขวดนะจ๊ะ
จ้า
อืม
ใช่ค่ะจ้าพี่นี่ส่งให้ ส่งส่งพี่นี่ส่งทั่วเลย
อ๋อ อ๋อ
จ้าส่งหมดเลย ค่าส่งถ้าเป็นขวดเดียวเนี่ยประมาณสี่สิบบาท แต่บางครั้งสองขวดค่าส่งจะอยู่แค่หกสิบบาท
นี่นะคะ เกลือ ไม่เชื่อให้ชิมดู
อย่างแกลลอนอย่าง
อันไหน
ว่าเกลือที่นี่หวานจริง
เงี้ยบางคนมีขวดแล้วซื้อเป็นแกลลอนน่ะหกสิบบาทค่าส่งใช่ค่ะพวกเนี้ยค่าส่งคือมันคิดตามน้ำหนักเลย
อันไหนหกสิบ อันไปยังลูกไปยังไปยัง
เข้าแล้วค่ะได้จ้ะ
เออเกลือหวานใช่ไหมคะ
หวานจริงเกลือหวานหวาน
ค่ะหวาน เกลือหวาน
หวานเจี๊ยบ
เกลือที่นี่
หวานเจี๊ยบ
เกลือที่นี่หวานหวานหวาน
หวานเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
อืม เกลือที่นี่หวานเจี๊ยบ
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำแล้วก็เติมน้ำแล้วก็อันนี้ไหม
หวานเจี๊ยบเลยมามารวมใส่ด้วยกันเนี่ยเรา
นะจ๊ะ
มาหิ้วให้มาเป็น
เออมา อืม
ของกินของฝากเยอะแยะเลย นี่กล้วย
ไว้สั่งค่ะ
ถั่ว
คือเป็นนะคือเปิดสามใช่ปะ
<laughs> เจ๊ทิพย์เราไปไหน เจ๊เราซื้ออะไรอีก เจ๊ซื้ออะไรคะ
ฮะ
ซื้ออะไรอีก
สบู่ค่ะ มาแล้วหลงอุ้ยนี่ นี่เจ้าบ้านค่ะเชิญทุกท่านมาชิมไข่ไข่ต้มเกลือ ไข่ต้มเกลือ เกลือหวานหวาน
อ๋อเหรอ อ๋อ
เกลือหวานหวานอันนี้ค่ะ
เกลือน่านหวานใช่ไหมคะ
เกลือน่านหวานค่ะ
เกลือหวานเจี๊ยบ
เออ
เกลือน่านหวานเจี๊ยบ
เกลือเกลือน่านหวานหวาน อันนี้สบู่นะคะใช้ดีมากเลย
นี่สบู่
อันนี้เคยใช้หลายรอบแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จ้ะเรามาแล้วก็หลงไหล
เกลือ นี่ค่ะ
น่านค่ะ น่านจริง ๆ ค่ะ
บรรยากาศ ให้ดูแม่น้ำถอยไปถอยไป นี่ไงนี่ไง น้องนี่แม่น้ำอะไรนะคะ
อันนี้แม่น้ำมาน
แม่น้ำมานเนาะช่วงไหนนี่น้ำจะใสหน้าหนาวใช่ไหม
จริงๆช่วงนี้ก็ใสแต่ว่าฝนมันตกไงก็เลย
เออเหรอ นี่ไงคะนี่นี่นี่มาดู นี่คือไข่ ไข่ต้มเกลือ
อ๋อ
ต้มเกลือ
นี่ไข่ต้มเกลือนี่
สามฟองยี่สิบ
อันนี้ 3 ฟอง 20 เรามา 6 คนก็ซื้อไป
อืม
6 ฟอง
อ๋อ
6 ฟองเนี่ย อ่า ถ้ามาแล้วไม่ลองไม่รู้นะคะ
เอากินดู
เกลือหวานหวาน ไข่ก็ต้องหวานด้วย
แต่ แต่เมื่อกี้กินข้าวอิ่มมาก
ไข่
กินข้าวร้านบ่อเกลือวิว
กินข้าวอีก จ้ะ เออ เนาะ
สั่งแบบหิวอะ
เกลือซาลาเปา
บ่อเกลือ
1 ฟอง 100 บาท เป็นไงจ้ะ
ชิมได้นะคะสอบถามได้ค่ะซาลาเปาร้อนๆมีนะคะ
จ้ะ อันนี้คืออะไรเกลือ
ซาลาเปาซาลาเปา
ที่
บ่อเกลือ
ซาลาเปา ร้านอาหารป้อมสุด
อืมนี่อะไร
อ๋อนี่ไง
เกลือสปา
อันอันนี้ อันนี้ อันนี้
ลูกชิดใช่ไหม
ลูกชิดถุงเท่าไรเนี่ย? ถุงละ 35
ต้องเอาใหม่ ๆ นะดี
คิดเอาไหม?
ดูทุกคน อันนี้คือวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ อากาศจะดีมาก มีแต่หมอก ตอนนี้เป็นเวลาสักสิบหกนาฬิกา อากาศดีดีเสียงวีวี อันนี้คือทางลงดอย อันนี้คือทางขึ้นดอยเจ้ามาดูมาดูหมอกไหมวิววิวด้านหลังค่ะ วิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า อากาศดีมาก เย็นเย็น เที่ยวช่วงนี้ก็เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนิดนึง แต่ถ้าคนชอบอากาศเย็นๆก็กำลังดีค่ะกำลังเหมาะจ้ะ ตะวัน ตะวันยังอยู่บน วิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ
โอ้ มีหมอก
อากาศเย็นไหมคะ เย็นเย็นเดี๋ยวเรารอคิวถ่ายรูปค่ะ
ผิด มาแถวนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแต่หมอกค่ะ
เห็นแต่หมอก
สุดแล้วอากาศ โอ้โห เห็นแต่หมอกจริง ๆ
ไม่เห็นเลยเนาะ
หมอกลางๆ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีวิวเลยอะดูท้องฟ้า
เห็นแต่หมอกจริง ๆ เลย
แต่ท้องฟ้านี่ใสอยู่นะเนี่ย ฝั่งนี้
ฮะ อะ นี่หันมาทางนี้ เออ เอา
มาถ่ายรูปให้ค่ะ
นี่หันมานี่